โอ้ย
ส่วนมากมันจะเป็นในเรื่องกิฟต์มากกว่า
เป็น
นักกีฬาเป็น
เป็นนักกีฬามาเป็นนักลีลาศจริง
ครับ
ผมได้ยินว่าคุณสองคนเคยแข่งไม่ใช่เหรอคุณเนสกับคุณไบรท์เนี่ย
เป็นเชิงไป
เดี๋ยว ยังไง
เชิงไปร่วม มอบความสนุกให้เพื่อนๆ
อ๋อแต่ไม่ใช่ว่าเคยแข่งจริงจัง
เป็นการแข่งขันเหมือนกันฮะในรายการ King ครับ ใช่
ได้ชนะไหมครับ
อย่าพูดเลย
มันมีห้าคู่ได้คู่ได้ที่สี่ ส่วนด้านนี้ก็เป็นครูลีลาศได้เลยใช่ไหมฮะ
เป็นแดนเซอร์ครับ
เป็นแดนเซอร์อันนี้เขาเรียกว่ามืออาชีพมืออาชีพนี่เป็นบางส่วนของนักแสดงซึ่งยังไม่ครบใช่ไหมเหลือใครขาดใคร
ใช่ครับ ครับ ก็เดี๋ยวมีพี่รอนครับ
คุณรอนเล่นเป็นพระเอกอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งครับผมแล้วก็นางเอกของเราก็คือพี่โบ
แล้วใคร คุณโบนะฮะไม่ได้มาใคร
ครับ แล้วก็มีที่เล่นเป็นพ่อของพี่โบครับก็คือคุณหนุ่มครับ
คุณหนุ่มสันติสุข
ใช่ครับ
นะฮะนี่คือนักแสดงหลักที่วันนี้ติดภารกิจมาไม่ได้
ใช่ครับ แล้วก็
ใคร
มีแพรวา F8 อีกครับ
แพรวาอีกคนหนึ่งนะครับงั้นไม่สัมภาษณ์แล้วเขาไป
ใช่ อ่า
แต่ในนี้คุยได้ใช่ไหม
ได้
อันนี้เดี๋ยวเราจะมีเวลาคุยกับนักแสดงทุกท่านเลยว่าเรื่องนี้สนุกสนานขนาดไหนอย่างไรเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับแต่ตอนนี้เราไปดูคนที่สำคัญมากที่จะทำให้เกิดเรื่องนี้ก็คือทีมงานเบื้องหลังครับว่าเป็นอย่างไรครับ
โอเคค่ะ
สัมภาษณ์
หายใจแรงมาก